มื้อนี้มาเบิ่งเห็ดอีกครับ มามาเก็บเห็ดกันอีกวันนี้ หลังจากที่พักไป สองวันโอ้วันหนึ่งเนาะวันหนึ่ง มาเบิ่งกันอีกครับพี่น้อง สิได้บ่มื้อนี้ นี่ไป เห็ดยังบ่ได้เก็บเด้แต่ไปหาเก็บเอาอัน ไออุปกรณ์ที่ใช้ในการแกงมาแล้ว <laughs> เอา ลองเบิ่งพี่น้องเอา เอาไม่ออกก่อน โอ้คือดอกไงเด้พี่น้อง นี่ อ๋อบักใหญ่เลย โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยครับ เป็น โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่พี่น้องมือนี่ โอ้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 ได้การได้การพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลย นี่ครับ นี่ก็แม่น ดอกบักใหญ่เลยครับพี่พี่ พี่อันหนึ่ง โอ้ โอ้เอามาเก็บกันพี่น้อง มันอยู่น้ำดินตัวก่อนนี่แม่ โอ้ คนน่ะ มึงไง โอ้ ดอกบักใหญ่เลย เอาไว้ก่อน อันนี้ก็สิขึ้นอีกมืออื่นนี่ ถมไว้ ฟางถมไว้ นี่อีก โอ้ย เจ๊ดอกใหญ่พี่น้องมือนี่ เห็ดฟางเห็ดฟาง โอ้ มีแต่ดอกเบลอเบล่าเลยมือนี่ ในการเลยเอาปกไว้ เอาเฟียงมาปกไว้ มันมักสิเกิดอยู่นะมึงสิ ปกไว้ <coughs> ยังนี่ เชื่อมัน นี่สองดอกนี่ใหญ่ครับพี่น้อง พี่โอ้ยหัว ดูน้ำกัน พวกนี้พี่น้องผมนะ อ๋อซ้ำมือผมเลยหมกใหญ่เลย โอ้ย สองดอก สิเดี๋ยวเฟียมปกไปทั้งขางมันเลยนี่ คุณนะ โอ้ยปุ่นพี่น้อง เดี๋ยว ฮะ โอ้ เบิ่งอยู่ละ โอ้ย แกงแบบว่าซ้ำนี่ก็ได้ครับผมไปปาดปาดปาดออก เดี๋ยวผมสิเอาฟังมากองข้างๆมันนะสิมันเกิดทำสิ หาเบิ่งกบ ข้างๆอีกก่อน เดี๋ยวฟังนี่บ่เกิดครับผม บ่เกิดฟังนี่บ่มีเลย เรียกว่าฟังบน มันเป็นเรื่องฟังบนน้ำขี้ดิน ได้การพี่น้อง ได้ดอกใหญ่ซ้ำนี่เมื่อละสี่ห้าดอกก็แกงได้แล้ว ซ้ำสิกินอ่ะครับพี่น้อง โอ้ก็เป็นผลครับผม สำหรับกลางพุ่นอ่ะ มันใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นอ่ะ พุ่น โอ้ยตาสะอ่อนให้ครับ เห็ดเฟียงครับผมครับ เออ โอเคอยู่ครับผมได้การอยู่ แรงก็เสียไปแกงครับผม นี่ เก็บมาแล้ว นี่ พุ่นนะกับกระตาผมจะได้พี่น้อง โอ้ เพิ่งจีละ พุ่นโอ้ยตาสะอ่อนคักครับ พุ่นนะ ดอกบกใหญ่เลย เดี๋ยวก็สิไปเก็บเอาดอกกระเจียวอีกจักหน่อยครับผมครับโอ้ยหลังจากหันกันมาเก็บดอกกระเจียวได้พี่น้อง เก็บเห็ดแล้วแล้วบางนึงหันมาเก็บดอกกระเจียวบัดนี้ เอา ไปลวกกิน แต่ยังบ่ได้อยากก็เอาแช่ถังไว้ก่อน ต้นนี้เกิดสองหน่อเลยครับ นี่ กอเดียวนี่ แต่ก่อนเกิดอัน หม่องละดอก ต้นนี้เกิดสอง หาไปอีก นี่ดอก ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อ่ะพี่น้อง ติดตามกันเก็บดอกกระเจียวนะครับเนาะต่อไปครับผมครับอ้าว ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับการติดตาม ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมครับ